วันนี้เราจะไปล่า slime นะครับเราเป็น slime slayer เราต้องล่า slime ถูกไหมถูกสิครับผม ไปฮะไปตามลูกศรฮะเคยเข้ามาเล่นแล้วออสตินเคยพาเข้ามาเล่น พาตัวมานะแต่ โอ้11ตัวเลยเหรอ ขายทั้งหมดดีครับ ไปล่า slime ครับเราเป็น slime slayer นะตัวอื่นไม่ได้นะ ได้แค่ slime โอ้โหเป็นไงเล่า คริสตัลอะไรไม่รู้นะ น้องสลามทั้งหลายนะเดี๋ยวเราไปซื้อลูกกระจอกมาติดตัวไว้ด้วย นี่เอาตินนะผมขาว ตัวเรืองแสงกันหมดทุกคนเลย ตายตายเฮ้ยอะไรอ่ะ โดนไปดิ เป็นเกมตีเพลินๆนะ เก็บเลเวลไว้ด้วย ปลาเมือก ซื้ออะไรอ่ะ2,000ซื้อดิ ซื้อไม่ได้เหรอ อ๋อกด R แล้วตัวอะไรมาเฮ้ยสลัมสีแดงหายากพิเศษ กดอีกกดอีกเอาตัวท็อปมาเลย ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย500เองมา โอ้ เอาตัวดีๆหน่อย อีกตัวนะ ออกครับ เดี๋ยวตังค์หมดมาอีกสักตัวนึงอะ ออกดิไม่ใช่ ออกไหม อ๋อออกแล้ว เราต้องกดอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ซื้อไม่ได้อะ
คือทำไม เขาได้เท่าไหร่แล้ว
อะไรนะ ก็เวล10เท่าไหร่นี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปฉี่ก่อนไหม
ไปฉี่ก่อนนะพ่อสุ่มได้
ฮะ
ของแรก สีม่วง
ใช่ ฟิว แล้วก็ฟิวโอเคโอ้โห จริงเนี่ยใส่ได้3ตัวนะครับแล้วก็ฟิวไป ฟิวออกไม่ได้แล้ว ใส่ที่ดีที่สุดเข้าไปสไลม์ โอเค อะไรอ่ะ อ๋อ เราจะกดอันนี้เอาไงนะลืมแล้วเนี่ย
เอาพ่อดาบอะไรอะ
ดาบธรรมดาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันดาบเลเวล1อันไหนดีที่สุดอ่ะ เลเวล15อันนี้ อ๋อใส่อยู่ เอใส่อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเนาะ โอเค อลามโอเคแล้ว แล้วก็อ่ะ ยังไม่ได้รับของ รับของก่อนได้อะไร EP Booster บูทเหรียญ EP Boost โอเค สลัมเมือกแดงนะครับโอ้โหฟันครั้งเดียวครับ ไม่มันในป่าที่2ไง โอ้ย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  EP พุ่งขึ้นบานเลยครับตอนนี้17แล้ว ต้องเท่าไหร่เนี่ย 4,000 เลยเหรอ ไปดิ จุดที่ 4,000 มา เดี๋ยว20ครับ วิ่งได้ไหมวิ่งได้ชัดไปสลามช่วยหน่อย เลือดอยู่ไหนเนี่ยเอาเลือดอยู่ข้างบน เลือดเยอะอยู่นะ โอเคใช้ได้ครับ เก็บของมาด้วย สีแดงสีแดงโดนไปดี สับสนระหว่างของเราของเขานะ สีแดง69 69ตายไปสิ โดนปลายดาบก็ตายได้นะครับผม มา ตังได้มา 6,000 แล้วใช้ได้อยู่ คุ้มกับที่เสียซื้อค่าประตูไป
ไม่
ซื้อยังอ่ะ ซื้อประตูอ่ะ แต่เข้ามาไม่ได้ จริงซื้อตรงไหน ซื้อตรงไหนซื้อตรงถนนนะ เพราะที่อื่นซื้อไม่ได้ นาตินอยู่ไหนเนี่ยดูดิ วิ่งหาไปหาเอาตินครับ ไหนอะ นี่เหรอ นี่มานี่ ซื้อตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ มีตัง2,000ยัง
มีแล้ว นี่เหรอ
ตะ ไอตัวเขียวๆอ่ะ
ครบแล้ว
เฮ้ยจริงดิ ปีก็มาได้เนี่ยเอามาดูดิ Complete tutorial first อ้าว ยังไม่ complete นี่ tutorial
เมื่อไหร่ เดี๋ยวสิ
ใช่ 17แล้วเนี่ย
เลี้ยว ก็จะ
ทำยังไงไม่รู้อะ จริงจริงน่าจะครบนะปีก็ครบแล้วนะ สุ่มครบยังสุ่มได้กี่สุ่มมากี่ตัวสุ่มมาเยอะป่ะ อ่ะกดเลย บอสพอร์ทัลอยู่ไหนอะ ไหนไหนไหน
ว่า
ไหน ในนี้เหรอ Battle Arena เนี่ยนะ โอ้ได้เยอะอยู่นะ
พ่อมีสัตว์เลี้ยงดีอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อตีได้นั่น สีผสมเอานะ ผสม ก็ ดูที่ตัวมันตัวละครอ่ะ โอ้ยต้อง ไปอีกไปเอามาอีก สุ่มอีก ตินยังสุ่มได้น้อยมั้งของเลยยังไม่ให้ไป
โอเค
เยอะ
ขอดูหน่อย
แต่ตอนนี้
ไป
นึง นี่ เดี๋ยวกดผิด อันเนี้ย10 กว่าตัว เอารวมกันก็ได้เป็น tier 2
สองก่อน
น่าจะใช่
เพราะ
เพราะว่า
ตอนแรกพ่อเทียสองใช่ไหม
ตอนแรกปียังไม่ได้สุ่มมาไปไม่ได้พอสุ่มเสร็จอะผ่านได้ แต่สุ่มเยอะอยู่นะ
เอ้ยได้แล้วสองตัว
ฮะ2 ตัวเหรอ อะไรอะ2 ตัวเลยเหรอ
อืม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 
ยังไม่ได้ต้อง3ตัว
ยิง
ตัวแดงอะนะ3หรือ4ตัว นี่ เยอะกว่าปีก็ได้3ตัวนะแล้วบอกได้ของไม่ดีไง โอ้หลอกกันดีเบอร์ดินครบหลอกกับทุกคน ประมาณเมือกแดง เอาตัวดีหน่อย อ่ะตัวทีดีครับเปิด3ไปเลย โอ้ต้องซื้อเหรอไม่เอาไม่ซื้อ
จะได้100 100 2โอ้ย ครบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเทพนิยายมา2ตัวซ้อนเลยเหรอ3ตัวไม่ใช่
นี่
เฮ้ย เมือกแดงได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้
พ่อ
ครับผม กดหยุดกดตรงนี้ พลัมโซน2ก็ถูกแล้วนี่
นี่ นี่
ทำไมไม่ผ่านนะ 2,000 ก็ 2,000 นั่นนี่ ลองมีเพิ่มอีกดิ ค่าสลามครบกี่ตัวหรือเปล่า เมกาสลาม เมกาสลาม สลามยักษ์ เฮ้ย2ตัวซ้อนเลยเหรอ อ๋อนึกว่า3ตัวซ้อนหาเลย เฮ้ย3ตัว มันจะเกินไปแล้วนะครับคุณ
นี่
อยากได้ 0.01 อ่ะ ตังค์จะหมดแล้ว เมือกแดง เมือกแดงพิเศษด้วยยังโหดยังตึง ผสมไปอีก ว้าพอแล้วมั้ง ตั้งอยู่ 9,000 นี่เราก็
เธอไป
ปิวซา เอ็ดเลยเหรอ อ่ะทำไม refill ไม่ได้อ่ะ ยังไปไม่ได้กับลูก โมนาชา ติดอะไรอ่ะ
ก็จะได้
โอเค7 อันเลยเหรออันนะ อู
ไม่สน้ใจหนึ่ง
ดูดิดูดิ
ศูนย์หนึ่ง
ไหนดูดิ เมกาสลามอย่างโหด อ่านยังลูก
ยัง
เราจะดู quest จากไหนอะ ชีวิตแคนผู้เล่น กดรับอุปกรณ์ยังลูก
รับอุป
หมดแล้วเนาะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ทำไมเธอไปไม่ได้อะเธอว่าขายของยัง เนี่ย แค่นี้ ขายหมดยัง แค่นี้ไม่ใช่นี้ ปิดก่อน ได้แล้ว ไปดู ต้องเลเวล2ก่อน เนี่ยมาตรงเนี้ย ขายยัง ขายของยัง นี่ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็ติดเหลืออะไรอ่ะ ก็ติดยังไปไม่ได้อ่ะ โอเคเลยมานานแล้วครับโอเคใครอยากจะลองเล่นนะครับมาลองเล่นกันดูได้นะครับมาฟันสลันกันแบบว่าคลายเครียดนะ ฟันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพูดเพลินนะสวัสดีครับ